ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ วันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็รับโทรศัพท์นะครับ เอฟ ซี โทรมานะครับว่าช่างแคะ เอออยากจะใช้ลูกหมูทำงานนะครับ แต่กลัวมากนะครับ กลัวลูกหมูนะครับ กลัวจะสะบัดหรือใบจะแตกอะไรแบบนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับแคะแซะแงะมีเอ่ออุปกรณ์ตัวช่วยแล้วกันนี่ตัวนี้นะครับก็เป็นแบตนะครับ ใช้แบตเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับสามารถนะครับเวลาเวลาเกิดการเอ่อเขาเรียกอะไรเหล็กหนีบนะครับ หรือว่าแรงกดเยอะเกินไปนะครับเอ่อธรรมดาถ้าหนีบปุ๊บนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังจากปากคนใช้พี่กด นะครับก็เอ่อหินเจียลูกหมูเราเนี่ย ถ้าเรากดแรงๆจะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม แตกแล้วก็สะบัดนะครับ
ใบแตก
ใช่
ถ้าตัดเหล็กแล้วเหล็กหนีบ
แตกสะบัด
นะครับผมก็อันนี้ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบนี้เป็นไง
อ่ามันจะมีข้อดีคือมี safety นะครับผม มีกลไกคือเวลาใบหนีบใบแตกเนี่ยหยุดทันทีเลย
อ่าแต่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของเคยังนะครับนี่ ของเคยังนะครับ ก็แคะแซะแงะนะครับ ก็เออเอามาใช้ได้พักหนึ่งแล้วนะครับ พี่กดตัดให้ดูหน่อยได้ไหมแบบทำให้หยุดอ่ะ นี่นะครับ พี่นุ้ยมาดูตรงนี้นะครับ อ่าลักษณะงานนะครับตรงนี้นะครับ เวลาตัดอาจหนีบได้นะครับ ที่กดนะครับจะลองให้ดูนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ของเคยังแล้วกัน นี่นะครับอ่ากดแรง
เนี่ย ดับ
ดับเองเลยตัดเลยนะ นี่นะครับผมอ่าเป็น safety นะครับ อันนี้อันนี้คือถ้ากดแรงนะครับแต่
ไม่ กันไหม้ด้วย
ถ้า ฮะ
กันกันรอบไหม้ด้วย
กันใบแตกด้วยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าถ้าเป็นเอ่อลูกหมู
กระจุย
ถ้าเป็นลูกหมูที่แรงแรงเหวี่ยงมันเยอะกว่านะพี่กด
อ่าถ้าถ้าเป็นพวกใช้สายนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้สายอ่ะคือรอบหมุนเขาเยอะแล้วก็คราวนี้มันไม่มีตัว safe นะครับผมคือถ้าแตกถ้าคอไม่แข็งจริงก็คือหลุดมือ
ตัวนี้ก็เหมือนมี safety ด้วยแหละอ่านะครับอ่ะลองปาดให้ดูหน่อย
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
ก็อันนี้นะครับไม่ต้องกลัวสะบัด
ชิ้นงานไม่เสีย
ชิ้นงานไม่เสียด้วยนะครับ เพราะว่ารอบเขาช้านะ
ไม่รอบรอบ
รอบรอบช้าด้วย
รอบพอดี แล้วก็สามารถตัดงานได้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหนาก็ได้นะผมเพราะเพราะผมก็ลองมาแล้วนะผม
อ่า
หนึ่งจุดสี่สี่มิลนะผมตัดขาดหมดอะคือเราค่อยๆไปเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่เสียใบด้วย คือใบก็ไม่แตกแล้วก็สามารถทำงานได้
อ่า
เนี่ยใบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับผมเก็บไว้นะเอาไว้ตัดใช่เอาไว้ตัดวงกลมเหล็กที่เป็นวงกลมอะ
เก็บไว้ใช้ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งมีในคลิปมึง
ใช่
นะครับเรื่องเรื่องจะอวดคลิปตัวเองนะครับ
เพราะว่าหนึ่งมันไม่แตกนะครับผมใบมันเล็กแล้วรอบมันตัดได้พอดีเลยแล้วจะเนียนสวยนะครับ
นะสรุปว่าใช้ใบเกินคุ้มเลยนะครับก็เรื่องของเรื่องนะครับก็ เอฟ ซี นะครับคนที่โทรมาเมื่อเช้านะครับก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปนะครับอ่าอ่าอันที่แค่แซงแงใช้ก็คือของเคยังครับก็
เคยังใช่
ตัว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 นี้ดีเลยนะ
ดีครับน้ำหนักไม่หนักพอดีมือ
นี่นะครับจริงๆแค่แซงแงจะไม่ให้พี่กดใช้นะครับเพราะว่าเออมันจะเก่านะครับพี่กดบอกว่าใช้ไปเถอะพ่อนะครับก็เดี๋ยวจะ เครื่องมืออันนี้ปลอดภัยนะครับแค่แซงแงก็เลยอ่ะเอามาใช้ก็เอามาใช้แล้วกัน
ไม่ครับผมไม่ใช่เฉพาะตัวผมนะครับผมเฉพาะแค่เชงเงะเขาก็ใช้นะผมว่าเบาง่ายนะผมไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากด้วยนะ
มันสะดวกนะ
ใช่ทำอะไรก็สบายไงขึ้นที่สูงได้
นะครับ ยังไงก็ช่างกดยังทำคลิปอยู่นะ
ทำครับผม
ก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่กดด้วยแล้วกันช่องอะไรพี่กด
ช่างกด ดี ไอ วาย ครับผม
นะครับผมก็ยังไงเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับผมเนี่ยประโยชน์จากอันนี้เลยนะครับเอามาบอกมาใช้ให้กับ เอฟ ซี ที่ไม่รู้นะครับว่าถ้าใช้ไอตัวมีสายรอบมันแรงนะ
รอแมลงก็
รอบมันไวไปนะครับ
ไม่มันก็ทำงานได้เหมือนกัน
มันทำงานได้ดีกว่า
ใช่แต่นี่ทำงานได้ดีกว่า
อันเนี้ยดีกว่าไม่ไม่
ปลอดปลอดภัยกว่า
เออไม่อันตรายนะครับก็นะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด
ใช่
Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม